บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือว่า CPF จับมือกับเครือข่ายทุกภาคส่วนและพนักงาน CPF จิตอาสานะครับ เดินหน้าเก็บขยะชายหาดฝั่งอ่าวไทยและอันดามันพร้อมกัน เจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ หนุนโครงการปกป้องท้องทะเล Restore the Ocean ลดปริมาณขยะทะเลเพื่อรักษาระบบนิเวศ คืนความสวยงามสู่ท้องทะเลและสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนครับ
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF เดินหน้าร่วมอนุรักษ์และดูแลสิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมต่างๆร่วมกับหน่วยงานภาครัฐองค์กรส่วนท้องถิ่นชุมชนและพนักงาน CPF จิตอาสาจัดกิจกรรมเก็บขยะชายหาดในพื้นที่ชายฝั่งอ่าวไทยและอันดามันรวม เจ็ดจุดเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในสัปดาห์วันเก็บขยะชายหาดสากลหรือ International Coastal Clean Up Day ด้วยความร่วมมือในการสนับสนุนโครงการและกิจกรรมเก็บขยะชายหาดในแต่ละพื้นที่เพื่อสร้างความตระหนักรู้สู่การลงมือทำครอบคลุมในทุกมิติ โดยนายวุฒิชัยสิทธิปรีดานันท์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน CPF กล่าวว่าปีนี้ CPF ได้ขับเคลื่อนความมุ่งมั่นปกป้องทะเลโลกตั้งแต่การวางกลยุทธ์การดำเนินการการประสานความร่วมมือในการเก็บขยะในพื้นที่เป้าหมายซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักภายใต้โครงการ CPF Restore the Ocean ลดปริมาณขยะทะเลนำขยะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกและบริหารจัดการอย่างถูกวิธีรวมทั้งการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy สำหรับกิจกรรมการเก็บขยะชายหาดได้มีการคัดแยกตามประเภทได้แก่ขยะรีไซเคิลเช่นพลาสติกแก้วโลหะโฟมยางขยะทั่วไปเช่นหลอดแก้วน้ำถุงกับแก๊บถุงอาหารอุปกรณ์ประมงเช่นแหอวนเชือกและขยะอันตรายซึ่งจะนำขยะเหล่านี้ไปจัดการในรูปแบบที่เหมาะสมและนำเข้าสู่กระบวนการในการนำกลับมาใช้ประโยชน์ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy มุ่งสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นปลูกฝังความตระหนักในการดูแลระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลซึ่งเป็นต้นทางความมั่นคงทางอาหารของโลกอย่างยั่งยืน
ในวันนี้นะครับก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนื่องในวันเก็บขยะชายหาดสากลของโลกนะครับ CPF ก็มีส่วนในการร่วมพิทักษ์มหาสมุทรนะครับโดยการจัดกิจกรรมจัดเก็บขยะในพื้นที่ชายฝั่งของเรานะครับโดยเฉพาะวันในวันนี้เรามาที่อำเภอแกลงนะครับซึ่งมีโครงการของเราอยู่ในเรื่องของการปลูกป่าป้องป่าชายเลนนะครับสิ่งสำคัญในวันนี้ก็คือการมีส่วนร่วมนะครับทั้งภาครัฐเอกชนชุมชนนะครับแล้วก็ทาง CPF เองได้เข้ามาร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็มีแนวทางในเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับ แล้วก็มีการตรวจวัดรวมถึงการนำไปสู่กระบวนการของ Circular Economy นั่นก็คือการคัดแยกขยะ แล้วก็นำมาสู่ในการรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์มากขึ้นด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ระหว่างชุมชนนะครับ แล้วก็ภาครัฐ แล้วก็เอกชนนะครับ ที่จะได้เห็นแนวทางการจัดการขยะอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่ง CPF ได้ดำเนินการทั่วประเทศทั้ง เจ็ด จุด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับสถานประกอบการของ CPF นะครับ ส่วนสำคัญคือเราต้องการให้มีการมีส่วนร่วมนะครับทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อสร้างจิตสำนึกในเรื่องของการจัดการขยะ ก็คือการสร้าง waste to value นะครับ ขยะอาจจะไม่ใช่เรื่องของขยะต่อไป แต่สามารถสร้างคุณค่านะครับ แล้วก็การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนของเราครับ
ที่ชายหาดเรือรบประแสและศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลปากน้ำประแส นางสาวการจรัสเอียดทองใส นายอำเภอแกลง ได้กล่าวขอบคุณ CPF ที่ให้ความสำคัญในการเข้ามาจัดกิจกรรมในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการทำงานด้านสิ่งแวดล้อม ไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยการทำงานเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และหวังว่าทาง CPF จะมีการจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตามที่ตั้งใจว่าจะพัฒนาที่นี่ให้เป็นแหล่งอาหารที่ยั่งยืน ทั้งนี้กิจกรรมเก็บขยะชายหาดและพื้นที่ป่าชายเลนทั้ง เจ็ด พื้นที่ประกอบด้วย ป่าชายเลนบริเวณศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรป่าชายเลนที่สอง ตำบลบางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรสาคร ชายหาดหน้าทับบางสน ตำบลบางสน อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ชายหาดบางสัก อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ชายหาดท่าบอน ตำบลท่าบอน อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา หาดแพรกเมือง อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช หาดทรายแดง หินลาวา บ้านธรรมชาติล่าง ตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด สุดท้ายที่ชายหาดเรือรบประแสและศูนย์การเรียนรู้ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลปากน้ำประแส จังหวัดระยอง โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า สองพัน คน เก็บขยะได้ทั้งหมดรวม เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลกรัม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ คุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ